ฮัลโหล สวัสดี วันนี้คุณหัสดินกำลังซักผ้าอยู่นะครับ ไม่เชื่อก็ลองดู ดูนะ ดูนะ ซักผ้า เห็นไหม ทำเองหมดเลย ไม่มีใครช่วย อืม คันปากเมาไม่ถูก หัวล้านเฮ้ย อันนี้ คือข้างๆคือบ้านเจ้าของ ติดกันเลย อยู่ข้างหลังนะ คุยดังไม่ได้ ชั้นสามนะ ตอนนี้ซักผ้าอยู่ชั้นสอง นี่เห็นไหม มีห้อง ตรงนั้นห้องเจบอล ตรงนั้นที่นอนเก่าพี่เจี๊ยบ ตอนนี้พี่เจี๊ยบขึ้นไปชั้น ชั้นสามละ ชั้นสาม ห้อง Hadsadin ขึ้นไปตรงดิ่งไว้เลย อยู่นั่น โอเคไหม ทำให้ละ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ห้ามดื้อห้ามซน น่าดู แค่นี้แหละ